วันนี้จะเดินทางไปสกลนครนะครับ มาเส้นถนนชยางกูรอำนาจเจริญนะครับ มาถึงอำเภอเลิงนกทายโสธรนะครับมี นกกระทาตัวใหญ่นะครับเป็น อยู่หน้าที่ ของศูนย์ราชการอำเภอเลิงนกทานะครับ วันนี้อากาศ เย็นสบายครับลมโชย
แล้วตัวเล็กๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะตัวเล็กๆนกกระทาตัวเล็กน่ะ
ต้นฤดูหนาว ตัวเล็กอยู่เส้นนู้นเส้นมาจากกุดชุมมาเลิงนกทา
มันอยู่มันมีตัวเล็กตัวหนึ่ง
เอออยู่หน้าโรงเรียนอันนี้อยู่ศูนย์ ศูนย์ราชการอำเภอเลิงนกทา
อืม
ถนนชยางกูรนะครับตรงนี้อำเภอเลิงนกทาครับ เขาเรียกว่าเลิงใหม่เรียกว่าเลิงใหม่ก็ได้นะครับ ตรงไปเลยนะครับเราจะเราจะตรงไปเลย